ยิงห้องแรงนี้ชิวๆอ๋อ
Match found.
ก็ไม่ชิวนะแต่ก็ไหวอะเออก็ไหวเอางี้ดีกว่าไม่ได้ตึงแบบเหมือนตอนไปเล่นกับไดพวก Immortal พวก S อะไรพวกนั้นอะ
แบกอีกนะครับพี่บอย
แบกอะไรวะเอ้ยไปไหนเนี่ย
ว่ามาเลยครับ in game
โอ้โหกูอีกแล้วเหรอกูให้พวกมึงมาแบกแท้ๆเอไหมไหนๆก็มาละมาจ่อเอกันละ
จัดไปครับพี่ชายผม
ผม smoke อ่า short กับ rafter นะ
โอเคเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟิตจัด แถมเติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน อีกทั้งมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผ่อนสบายมีเงินคืนเติมไวได้คุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เจ็ด เอ เจ็ด เอ
มี
มีมีมี
There they are.
พร้อมละ
Defeated. Reloading.
Time to jump.
Spike planted.
ข้างบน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 
Shock dart.
สิบวิมี smoke
Here.
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอ้ยประตูแตกไม่รู้
Last player standing.
โอ้ยืนฟรีเลย ประตูแตก อย่ามาฟอนเทลงมาไอ้เหี้ยเราเจอคนไทยนี่หว่าใช่ปะปิงประมาณนี้ปิงคนไทยปะ
Scanning ahead.
เมื่อกี้ถ้ากูลั่นไปมันแตกกันนะ ถ้าไม่ได้ลั่นเลยดิ
ดัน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  top mid ตัวหนึ่ง
No peeking.
สไนอะได้อยู่นะ
Drop in a smoke.
Last player standing. Flawless.
Out of the rest.
อย่ามาฟ้อง เหมือนบีจะง่ายมันไม่มีของกันอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องให้ก่อนครับตรงนี้
โอเค
You better run.
Reloading.
Reloading.
Here.
มองนะ
Scanning ahead.
เล่นเล่นเล่น
Yikes. Dropping smoke. No charges left.
Spike planted.
ทีทีสอง
Cutting through.
สิบวิมี ดิ้ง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 
One enemy remaining. Flawless.
You want to play? Let's play.
Smoke mid ไอ้ smoke short
เจอเนเลย
เดี๋ยวครับพี่บอย
Jett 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 อยู่ในซ้าย
Smoke rafter
ตาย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 
Chamber Chamber อยู่ B Chamber อยู่ B นะ
เฮ้ยในซ้ายตัว โอเคโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
สองตัวตัวอยู่ล่าสุด
Smoke
บอลตัวหนึ่งมันน่าจะเก็บ op save มั้งอะถ้าเกิดมันตีไม่ได้อะไม่ใช่ไม่ใช่มันมี op Jett ด้วยไม่เหรอเมื่อกี้ Jett มันถือ op อยู่อะออกมาแล้วนะสองตัวสองตัวข้างบน
Enemy remaining.
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับ
You died last.
Gun here.
ผมมี ulti ผมพาเข้า B ได้ครับ เอ่อสองตัวครับสามตัว
Short B ตัวหนึ่ง
Spike down B.
The spike. Reloading.
มันสามตัว
มันอยู่เลนปะก็อยู่ในไซอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
Reloading.
เออ
สี่ตัว
มาเก็ตตัว
One enemy remaining.
My ult's ready.
I will see you.
Jett A short
Grounded. No charges left.
ด้านหน้า B ตัวหนึ่ง
Smoke T smoke T
Decoy. Cutting through.
Smoke ไม่มีนะ
เอ่อแอสตราร้อยยี่ครับ
Fake teleport.
สองตัว mid
เดี๋ยวให้เขาดิ้งตัวหนึ่ง
One down.
ร้อยร้อยร้อยสามหกร้อยสามหกโซว่าร้อยสามหกนะ
Smoke short smoke short กู smoke พลาด
Last player standing.
Planted the spike.
One enemy remaining.
โดดลงมาละเสียงโดดลงมาละ
Camera taken out.
ตัวครับ Op short op short ข้างหลัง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  ข้างหลัง
Always play high stakes.
อ่า
My ult is ready. Here! Yeah!
ว้าวได้ยังไงวะสะบัดไม่ถึงได้ไงวะไอ้เหี้ย ข้างในไซไม่มีเลยนะ short สอง short สองเพื่อนเพื่อน lurk อยู่
Last player standing.
นาแรงเท่าไหร่ครับ ยังไม่มีแรงครับ แต่ว่าน่าจะประมาณ Diamond สามครับ ประมาณนี้เอ้ยขอได้คนหนึ่งนะ เดี๋ยวเล่นมีดดีกว่า ขอคนหนึ่ง
short ดาบ Chamber short
เฮ้ยเจ็บเจ็บ low แล้วอะห้าสิบห้าสิบไม่ low ด้วยไอ้สัตว์นึกว่าโดนสองนัด
Like I never left.
Market ครับ market
Market market
Here, cat.
Market ทีทีเข้า
Last player standing.
เมื่อกี้ถ้าเพื่อนตามได้นะนะไม่ได้พูดด้วยเอ้ยเดี๋ยวรู้เข้ากลางกับไซเฟอร์ได้ปะเดี๋ยวพี่เข้า B ให้
ได้เลยครับพี่
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้ก่อน
ต้อง short ดาบตรงนี้นะครับ
Revealing area.
มี smoke ปิดทีทีปะ
มีมีมี
Deploying drone.
เจ้าบอกเลยพี่
เอา
เออเดี๋ยวมา market
เจ็ดหกห้าครับ
Night night.
One enemy remaining.
ได้ละ market
คอสไฟอยู่พี่
There you are.
พี่ชายผมครับ
พี่ชายผมครับ
You want to play? Let's play.
See ya.
Chamber ได้ตายตายตาย
Stay down.
เออเออผมมีตีพี่เออรอรอรอ
เฮ้ยเจอเจอ
B ดัน B ดัน B ดัน
เจอ A เลย
Where is everyone hiding?
อยู่หน้า A main
Our spike carrier is killed.
Spike down A.
I got the spike.
อยู่ซ้ายนะอยู่ซ้าย
Nowhere to run!
Blocking sight.
Last player standing. Thrifty.
โอ้แพ้ได้ไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อเลยวะขอได้ขอได้อม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มี
What's this?
Jett op นะครับ A short
Dropping blocking sight.
ข้างบนข้างบน วางได้ปะ ข้างบนมาข้างบนมา
ประตูเปิดแล้วนะระวังเรา โอเค
Take flight.
รับเตอร์สองตัว
Last player standing.
โอ้โห
ขอขอมาเลยครับขอมาเลย
Need a drop. Thanks.
smoke short เท่าไหร่ A A short
drop
Here.
drop drop ให้หน่อยครับ
เริ่มมา smoke แล้วนะพี่จะเดินกลาง
No peeking.
เดินผมแบบว่า
smoke CT
โดนตัน
มีมีมีตัวอีกตัว
คุย timing ปะไอ้เหี้ย ซี ที สอง ซี ที สอง ซี ที สอง
Last player standing.
มาเก็บมาเก็บ
โอ้โห คือผมมารู้อยู่แล้วมันมีตัวหนึ่งเว้ยแต่ว่าเราก็กาดักไอ้เหี้ยตัวนี้ก่อนนะปึ้งเสร็จแล้วค่อยป่าไอ้เหี้ยนี่แม่งเสือกแหลมมาหากูอีก เสียง B มี
ได้กลางกลางกลางเยอะมาก
B หน้า B สองนะ
ตัวอะไรยี่สิบ
เข้าแล้วเข้า สองตัวสองตัว
บี บีครับ
B ตัวเดียว เข้าไปแล้ว สองตัว
One enemy remaining.
ครับ
ตัวนี้ตัว
Spike down B.
เลไซครับเลไซ
ซ้ายสุด
Looks like I was the stronger.
แบ็ค
บีเลย
ไอ้กลางเยอะ
เหมือนมันจะเข้า A เลยระวังนะ
อุ้ย
Here.
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวผม smoke short มันจอดแล้วมันจอดแล้ว timing short เข้า short เข้า
ตัวนะครับ
Blocking sight.
One enemy remaining.
Enemy kill.
ผมครับ
Outrun me.
Spike spotted A. Level
ไม่ทัน
until we're home, yes?
ไอ้เสียสองก็บอกเลยมั้ยล่ะไอ้เฮียเสียสองก็บอกเลย
มันมันวางดาว A วางดาว A
ไม่ไม่รู้วางหลอกวะนะระวัง mid นะครับ
ได้เลยดู short ฮะกลางไม่ได้ดูนะ
ผมแอบนะใน A
เข้าเข้าเข้าโอ้ไม่น่าพลาดเลยว่ะพลาดว่ะ
Surprise.
เออถ้าไม่พลาดนี่ผมเก็บสองได้เลยนะ
โซเม
Deploying drone.
Spike
ที่วางตัวหนึ่งที่วางตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่งเอาที่วางก่อนเพราะว่า
Last player standing.
Silence.
ข้างบนหัวข้างบนหัวตัวหนึ่ง
พี่จะ peek เหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมให้ถ้าพี่ถ้าพี่ถอยส่งผมช่องนะ
เอเข้าเอเข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วปล่อยครับใจเย็นนะได้เปรียบอยู่มันยังไม่วาง
A.
Spike drop spike drop อยู่ครบเลยนอกสองในสอง
Jett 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 Jett
ข้างนอกเจ็บตัวหนึ่ง
ร้อยยี่
วางตัวหนึ่งวางตัวหนึ่ง
Spike planted.
Chamber
Last player standing.
โอ้โหยหงุดหงิดใบเฮียยังไม่โดนนะเด็กโดนก็ไม่ตาย
แล้วก็ลงรอบี
สี่ตัว
พี่
โอ้โหเอาดีๆเถอะอุ้ยโดนเฉย
Spike planted.
เอ้ยขอบคุณฮาเดสนะครับสี่สี่เดือนแล้ว welcome back ที่ต้องมาอยู่กันมานานนะครับขอบคุณมากครับเหมือนมันไม่ค่อยเดินกลางอะนะน้อยอะเดินน้อยอะ
วางดาว A ครับ
Scanning ahead.
B เคลียร์ short ตัวหนึ่ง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 สวย
Smoke main
Chamber
ไม่ตัวไม่ตัว
Blocking sight.
โอ้โห Chamber
Last player standing.
Chamber อยู่ A main ลืมไปว่าว่ามันมี trap ดักหน้าไป short เมื่อกี้
What's this?
ไม่มีตัว
ใช่เหรอของรู้ว่า easy เหรอ
Yikes.
เออเออแอตตาตรง
เลือดเดินเลย
แอตตามิ
Where is everyone hiding?
No charges left.
ดึงดึง
มันมันจะขึ้นช็อต
One enemy remaining. Thrifty.
สวยครับ mid ครับ mid mid
สมีสโมกพิซซ่ามันเร็วอะ
Ground.
อ่า B สอง B สองสองตัวสุดท้ายอยู่ B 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 ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้เลยตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ตัวหนึ่งในซ้ายมั้ง
เจอก่อน
มาด้านขวาครับ
ดาวบีครับ
วาง
You want to play? Let's play.
น่าจะ B ว่ะ B B B ไปเลยไปเลยไปเลย
สโมกแมน
You are divided.
บีห้อง
Back like I never left.
Spike planted.
Nowhere to run!
เล่นเล่น
Last player standing. One enemy remaining.
นั่นแหละนั่นแหละขวาขวาข้างบนข้างบนขวามือนั่นแหละเอาครึ่งได้ปะสวย
Don't interrupt. My ultimate is ready.
ขนาดพี่ไม่ได้เล่นพี่ยังแบบ
You copies
เฮ้ย เอฟ พี เอส มันอยู่ในสายเลือดดิน้องชายมันก็ต้องมีกันบ้าง โอเค
I need a
Op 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 ดีกว่าไอ้ย drop พอปะ
ได้ครับได้
พอครับเอา
Need a drop. Thanks.
มันรู้มากนะไอ้เหี้ยกูเล็งไหนไม่เคยมาเลย ระวัง B
อยู่ในช่องพี่เปล่า
ไม่น่านะมันคนไม่น่าคนไทยไม่น่าพิมพ์ด่า
แอตตาวางดาวมาเก็ต
B มั้ย B ไปเลย
No peeking.
ผมตัดในหน้าไปแล้ว
สโมกบีเมน
No peeking.
เล่นเลย
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วสามตัวครับ
Spike planted.
Duck.
เจ็ดเจ็ดเลย
Last player
โอ้โหร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอยู่ท้าย
One enemy remaining.
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละที่เดิมโอ้ย
ตัว
มีสิทธิ์ A นะเฮ้ย B ก็มีว่ะ
Chamber top mid
Tripwire destroyed.
Drop in a smoke.
Here.
Short ตัวหนึ่งครับ Jett A short
Someone is mid.
เอ่อ mid ตัว
Blocking sight.
Spike down A.
Enemy spotted A.
เข้าแล้ว short short short
ไปแล้วอยู่ไหน
Short ตัว main ตัว
smoke smoke main
Drop in a smoke. Blocking sight.
Chamber ก็อยู่ชั้นสองตัวสองตัวครับ
Grounded. My ult's ready.
Short ตัว
มี Chamber อีกตัวที่
ตัวพี่อีกตัวพี่ Chamber Chamber
แอตตา main
โอเคโอเค
ผมแอบละผมลง
Where is everyone hiding?
thirty seconds left.
คุยเอ้ย short ตัว main ตัว
Last player standing.
Like I never left.
มันหนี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 เฮ้ยเพื่อนไม่ปาดให้วะกูโคตรเศร้าเลยว่ะ เข้า A แน่นอน
ten seconds left.
Main main main
Enemy remaining.
Main main
Last player standing.
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเฮ้ยทันว่ะทัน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 
There they are.
เสี่ยวบินดีได้ไงวะ
Match point.
โหจนเลยว่ะ ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เล่นมีดพี่มีมีดโอ้ถ้าเกมนี้ชนะนะไอสัตว์กูเตรียมพิมพ์บีนพิน easy เลยอะ
เอ่อ
You want to play?
เฮ้ยไอ้เหี้ยซื้อของซื้ออะไรเลยเหรอวะ
Let's play.
ตัวน่าดี
สามสี่ตัวครับห้าตัวเลยครับ
Fake teleport.
One enemy remaining.
Bomb drop bomb drop
Spike down B.
ใจเย็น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 
No charges left.
Cutting through.
เอเมมีปืนเอเมมีปืนเซฟเฟอร์ไปเอาปืนนอนสวย ช้าช้าแล้วเอา B
เดี๋ยวผมไป fake แล้วผม warp มา
โอเค
ผมสแกนเราเองครับ
ดักรอไว้ก่อนเลยหน้า B อ่ะมันมันเดี๋ยวมันเผื่อมันดันไอเลน่ากลางตัวหนึ่งอ้าวโหแม่งซื้อ snipe ไอ้สัตว์เฮ้ยสวยเลย B B เหลือตัว B เหลือสองตัวแล้วน่ะโยก A ได้ปะโยก A ได้ปะ short snipe short snipe เนี่ยโยก A เข้าเข้า short เลย
No peeking.
Time to jump.
Have one of these.
โทษ
ออฟที
Enemy spotted. A.
Cage triggered.
Our spike carrier.
ไอ้พวกมึง
Spike down A. Last player standing.
One day. My ultimate is ready. Where is every cage triggered?
ไอ้เฮียนั่นมันอยู่ตรงนี้ทุกวินอะ
ใต้ตีนครับ
มามากันได้วิน เดี๋ยวบุกใหม่ บีมีบอกนะ
สมมตินี่ครับ
mid mid เยอะ mid เยอะ ลองใกล้นะ ไป short short short
ระวังเข้า short
short จอ short จอ
โอ้โห
เข้า short เข้า
Multiple enemies A. Got him.
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ยหลัง
เข้าไปข้างในแล้ว เจอเจอเจอ
Here.
สวย
ครับ
ช้าหน่อยเดี๋ยวเอา A ดีกว่า ไอ้เหี้ยเอาแอตตาได้เนี่ยชนะเลยเนี่ย
ดักดักดักนั่นก่อนก็ได้พี่
เออดักปกติไปก่อน
หน้ามันกันได้
เฮ้ยมาซ้อนพี่คนหนึ่งดิแอตตามันชอบยืนข้างหน้า
Jett op ครับหน้า B
ผมเหลือ smoke ลูกเดียวนะ
เดินเช็คขวาได้ปะเดี๋ยวพี่ล็อกข้างหน้าให้
Here.
โอเคมา รอเข้า A เลย
ผมผมไปที ส่วนสแปม
ดี
เหลือสองตัวสามตัวเลย
Enemy
Last player standing.
อ่าเฮีย A มันโล่งเลย จริงต้องให้ A ให้ A เข้าก่อนให้ main เข้าก่อน short ถึงค่อยทำ
Find his light. Kick him in the shin.
เฮ้ย ครบ ชิบหายละ ครบ ถือปืนด่วน ไม่ถือเกาะ
ตัวตัวตัวไปเยี่ยววะ
A ซาว
A ซาว A ซาว
สวยครับ
สวยสวยสวย
ผมอยู่ B ให้
smoke main smoke main
Tripwire destroyed.
Your fault.
Spike down A.
เฮ้ยเจ็บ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 แล้วก็ A main ในซ้ายกับ A main
One enemy remaining.
A main สุดท้าย
Reloading.
ยังไม่เห็น bomb drop bomb drop bomb drop A main A main A main
Time to
มีโดนมีอะไรเล่นของไป อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย
Enemy. Reloading. My bot broke.
มุกเลยครับ
No peeking.
สวย
ตัวตีพี่ไปเยี่ยวมา
Switching sides.
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
ให้มันจบที่เราเออเอ้า
เฮ้ยโอ้
ขอบคุณครับ
easy ไอสัตว์ โอ้ไอ้แรงนี้กูสบายว่ะแรงนี้เรายิงชิวๆเลยว่ะ เดี๋ยวพี่พักก่อนครับขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ไปคุยกับน้องก่อน thank you thank you โอเคครับผมครับ